ตอนเรายังไม่เดินทางนะทุกคนแต่เราเดินทางที่เก้าเนาะ โอเคแล้วมาครับหนึ่งศูนย์แปดจันเลไซไปทางกลางกรุงเทพมหานครโอเคแล้วมาครับโอเค สำหรับหนึ่งศูนย์แปดนี้ออกมาลาดไปแล้วไปตอนที่ตุ้มแจงฝั่งลำโพงนครสวรรค์ ภาคีลพบุรีภาชีอยุธยารังสิตหนองเมืองไปทางกรุงเทพมหานครครับ สำหรับหนึ่งสำหรับหนึ่งศูนย์แปดครับโอเคแล้วมาครับ วันนี้รีบนะครับมันต้องแปลกใจครับ เข้าหลังสองเลยนะครับเนาะ นี่นะครับนะนี่กับขบวนเก้าเนาะ ตอนนี้ว่าขบวนเก้า ผ่านตุ้มแจงมาแล้วกำลังผ่าน ตารางรับของอยู่เนาะใช่ไหมเออใช่ตารางตารางรับของที่ตุ้มแจง แล้วก็ โอเค <laughs> วันหน้าตอนบ่ายสามดูหาเนี่ยสี่สี่ร้อยสอง
อะไรนะ
สี่ร้อยสองดูหานะ
ฮะ
<laughs> มาแย่งไฟกันในหานี้นะครับอ่า ของเรายังไม่เดินทางนะครับอ่าเดินทางวันที่เก้าเนาะ เก้ากลางคืน เดี๋ยวเราให้รถข้ามมาก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์แปดครับ
ร้อยเก้ามีไหม ร้อยเก้ามีไหม อ๋อ เข้าล้างสองเนี้ย
อืม
รู้แล้ว
เออผู้โดยสารเขาเดินทางนะครับเนาะ วันนี้ได้อันตอมเบอร์ สี่หนึ่งห้าสี่นะครับอันตอมเดินเบอร์หนึ่งศูนย์แปดรอบตอนบ่ายนะครับ ที่น่าช้านะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เอหนึ่งหนึ่งอ่ะน่าช้าเพราะอะไรมั่งเนื่องจากไปติดขบวนเจ็ดที่ เอออะไรวะขบวนอะไร ไม่ได้ดูหน่อย <laughs> อ๋อแล้วล่ะไปเด็กขบวนเจ็ดที่รับผิดนะครับอ่า โอเค โดยสารร้อยให้รถจอดอยู่
ที่นี่ไขบางมูลนากที่ไขบางมูลนากโดยสารที่ความสุขชะลอไขบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสมบัติของท่านนำลงจากขบวนรถทุกต้นนะครับขบวนรถที่จอดชานชาลาที่สองรถเร็วทดลองขบวนที่หนึ่งศูนย์แปดรับส่งผู้โดยสารในเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มีบัวใช้ในการอาคารแล้วขึ้นจากหาที่นั่งขบวนรถเรียบร้อยเลยครับ
ของเรายังไม่เดินทางนะครับเนาะเดินทางวันที่เก้าเนาะ มิถุนายนนะครับ วันนี้ตามเบอร์สี่หนึ่งห้าสี่นะครับอ่าวันนี้ แล้วรอมันต้ามาก่อนนะ ของเรายังไม่เดินทางเนาะทุกคนเนาะเดินทางวันที่เก้า มิถุนายนนะครับมามิถุนายนเนาะ โอเคนะครับตอนนี้ เป็นเสือภูผานะครับอ่า โปรดสารในเมืองค่ะไปบอกระวังอันตรายนะครับมีทั้งโทษมีรถตรวจพิเศษไม่เหนียว ที่เหลือนะครับ สำหรับหนึ่งศูนย์แปดนี้ออกมานานแล้วไปต่อที่ชุมแสงปากน้ำโพนครสวรรค์ โอเคเราไป ตัดตามหลังครับ โอเค แล้วมาครับด่วนพิเศษตามดิ่งวันเก้าจากต่างกรุงเทพมหานครไปทางเชียงใหม่ สำหรับขบวนเก้านี้ผ่านมารับไปแล้วแบบนี้ พิโลศิลาอาจ เด่นชัย คุณตาล ไอ้นครลำปางคุณตาลลำพูนไม่เชียงใหม่นะครับสำหรับคนเก้านะครับโอเคแล้วมาครับด่วนพิเศษบนเก้า ตอนนี้มันเก้าได้ตั้งแต่คิวด้วยเหมือนเดิม โอเคแล้วมาครับด่วนพิเศษบนเก้าเนาะ โอเคแล้วมาครับอ่าด่วนพิเศษบนเก้าเนาะ ห้าสองสองเก้า
ขบวนรถที่จอดจากชานชาลาที่สองจะเปลี่ยนจะล่องขบวนที่หนึ่งศูนย์แปดเมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานี
ขบวนเก้านี้ขับเร็วนะหัวหน้า
ชุมแสง ปากน้ำโพ
เออขับเร็วมาก
นครสวรรค์ถัดไปครับ
โอเคไฟเขียวนะครับ อ่าแสดงว่าปล่อยนะครับ โอเค อย่าเจอกันขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ ที่สถานีวันโอเค